สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ ในบทความนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง สิบ นิสัยตอนเช้าที่ทำให้คนประสบความสำเร็จต่างจากคนอื่นค่ะ หนึ่ง ตื่นเช้ามาก แน่นอนนะคะว่าทุกคนรู้ว่าเวลามีค่ามากแค่ไหนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะเลือกตื่นเช้าสุดๆเลยค่ะ บางคนตีห้า บางคนตีสี่ครึ่ง บางคนตีสี่ก็มีนะคะ เพราะนอกจากเขาจะมีเวลามากกว่าคนอื่นๆแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสใช้เวลาตอนเช้าทำเรื่องของตัวเองก่อนที่จะทำงานอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองเริ่มตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิมวันละ สิบห้า นาทีไปเรื่อยๆค่ะ รับรองจะได้ใช้เวลาแบบคุ้มแน่ๆค่ะ สอง ออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่ และนี่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการออกกำลังกายแบบหักโหมหรือว่าเผาผลาญมากๆเท่านั้นนะคะ เพียงแค่การเล่นโยคะยืดเส้นยืดสายก็ทำได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายนะคะ ไม่ใช่แค่ทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะ สุขภาพดีเท่านั้น แต่ยังทำให้จัดการกับความเครียดได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หาเวลาออกกำลังกายนะคะ เริ่มต้นจากวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีในตอนเช้า อาจจะเต้นแอโรบิกหรือวิ่งจ็อกกิ้งในบริเวณบ้านของคุณก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วค่ะ สาม ชั่วโมงแห่งพลัง แรงบันดาลใจและแรงกระตุ้นนะคะ ทำงานไปเรื่อยๆก็จะหมดได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะต้องเติมมันอยู่เรื่อยๆค่ะ และนี่คือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จทำในตอนเช้านะคะ เขาจะอ่านหนังสือแล้วก็ฟังบทความหรือว่าวิดีโอที่เสริมสร้างแรงบันดาลใจ หรือแรงกระตุ้นในการทำงานของเขานั่นเองค่ะ ลองใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในตอนเช้า อ่านหรือว่าฟังเรื่องราวดีๆที่ให้กำลังใจคุณนะคะ ทั้งวันของคุณก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเลยล่ะค่ะ สี่ จดบันทึกความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่คุณได้รับ หลายๆคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าดูแปลกๆนะคะ แต่ว่าลองคิดใหม่อีกทีนะคะ ความสุขไม่ได้มาจากการโหยหาสิ่งที่คุณยังไม่มีค่ะ แต่มันคือการซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีแล้ว แล้วก็ได้รับมันต่างหากค่ะ และนี่คือสิ่งที่คนสำเร็จเขาทำกันเพื่อสร้างโลกในแง่บวก ให้ทั้งวันในการทำงานของเขามีความสุขในทุกๆวันค่ะ จดหนึ่งสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ เพราะคุณได้มันมาหรือว่าสำเร็จแล้ว แม้เป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม วิธีง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ห้า ถามคำถามกับตัวเอง ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต จะยังทำสิ่งที่กำลังทำในวันนี้หรือเปล่า คำถามนี้นะคะ เป็นคำถามที่ค่อนข้างยากนะคะ และถ้าคุณพบว่าคุณตอบว่าไม่ หลายครั้งเกินไปในหนึ่งสัปดาห์ อันนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วค่ะ หก ทำเรื่องที่ยากที่สุดก่อน ในตอนเช้านะคะที่คุณมีพลังงานเต็มถังเลยนะคะ มีสมองที่สดชื่น คุณนอนอิ่ม เพราะฉะนั้นนะคะ การทำงานที่ยากที่สุดก่อนเนี่ย คุณก็จะมีโอกาสที่จะทำมันสำเร็จลุล่วงได้ง่ายกว่าค่ะ เลือกงานที่ยากที่สุดเพียงหนึ่งอย่าง แล้วทำมันให้เสร็จก่อนที่คุณจะทานข้าวเสียด้วยซ้ำค่ะเจ็ดนะคะ พูดคุยกับคนที่คุณรัก ไม่ว่างานของคุณจะยุ่งแค่ไหนนะคะ อย่าลืมใส่ใจคนที่คุณรักค่ะ ในตอนเช้านะคะ คือในเวลาที่ดีในการพูดคุยถามไถ่กับคนที่คุณรักค่ะ อาจจะคุยถึงแผนการในวันนี้ของแฟนว่าจะทำอะไรบ้าง บางทีนะคะ คุณอาจจะตั้งไว้แค่หนึ่งวันต่อหนึ่งอาทิตย์ ที่คุณจะออกไปทานข้าวเช้าในร้านใกล้บ้าน และนี่ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักอยู่ยืนแน่นอนค่ะแปด วางแผนงานและกลยุทธ์ ถ้าคุณไม่ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยนะคะ วางแผนในหัวว่าวันนี้คุณจะทำอะไรบ้าง คุณจะไม่รู้เลยค่ะว่าคุณจะเดินทางไปถูกทางหรือไม่นะคะ คุณจะสำเร็จเป้าหมายในระยะสั้นที่คุณตั้งไว้หรือไม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองใช้เวลาราวประมาณแค่สิบนาทีค่ะ ลองวางแผนดูนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ ควบคุมเวลาในหนึ่งวันของคุณได้ดีขึ้นค่ะ ลองทำดูนะคะเก้า นั่งสมาธิเคลียร์หัวให้โล่ง ทำจิตใจให้สงบค่ะ ให้ความเงียบจากภายในเกิดขึ้นค่ะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีในการนั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้คุณรับมือกับความเครียดที่มีอยู่ หรือว่ากำลังที่จะมีในแต่ละวันได้ดีค่ะ จำไว้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคต่างๆ เกิดจากความเครียด เพราะฉะนั้นนะคะ หยุดสักนิดนึงนะคะ แล้วตั้งมั่นที่ลมหายใจของคุณ นั่งสมาธิแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ สิบ กอดลูกๆของคุณ นี่คือข้อสำหรับคนที่มีลูกหรือว่ามีครอบครัวนะคะ อย่าให้คุณต้องกลายเป็นพ่อแม่ที่ทำงานหนักจนจำวันเกิดของลูกตัวเองไม่ได้ค่ะ ในตอนเช้านะคะ ช่วยลูกคุณจัดการตัวเองก่อนไปโรงเรียนเรื่องแต่งตัวอาหารเช้า และกอดเขาก่อนส่งไปโรงเรียนค่ะ นี่จะเป็นการสร้างสายใยในครอบครัวของคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ